นี่เราเล่นแมทเทอร์เยอะย่ากันอย่าเยี่ย
ใช่ใช่จะ
ย่าไปเย่เย่ย่า
อะไรพี่เนี่ย
อุ้ยมีขัดซีนด้วย
มาดึงดู
เฮ้ยต้องดูหน่อย เสียงดังมากเลย ไม่ได้ยินเลย โอ
รถรถพี่รถ
้ ไม่ได้ตั้งค่าซะด้วย
ข้างสุด
เเสียงลงเสียงดังมากไม่ไหว อ่าเอาสักเมนเอาเออเอาสักเมนเลยวะ <laughs> เอาเอาสักห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวผมส่งชื่อพี่เลยกันนะ
อ่าฮะเอาว่ะ ไซเลนอีสปอร์ต
บัญชีสปอร์ตตรงไหนพี่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรอ
ออกไปเลยดีกว่า
เอาว่ะ เวลหนึ่งว่ะเป็นไงโคตรเท่
เออผมผมก็ดิ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยเข้าเกมแล้วว่ะ ไม่เล่นไม่เคยแบบเล่นมานานแล้วเนี่ยอะไรวะกูพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่มันกระตุกว่ะ what
พี่ปรับอะไรเนี่ย <chuckles>
หันก่อนลองหันหมุนก่อนลองหมุนก่อน วิ่งออกไปข้างนอกปุ๊บหมุน โอเค
อ่ะพี่คิวเฮ้ยกดผิด
หมุน หมุนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนเฮ้ยเริ่มลื่นละเริ่มลื่นละเฮ้ยใช้ได้ละใช้ได้ละเออ
ลืมแล้วเหรอ อ่ะเก็บ
เก็บโอเคไป craft an item เอาว่ะ quest มันบอกให้พี่ craft an item ว่ะมันคืออะไร craft item คือ craft ยังไง กดอะไร
ครับไอเทม พี่เก็บพี่มีปืนหรือยัง
มีแล้วลูกซองคือ
เอานี้ไป พี่ทำอะไรเนี่ย
อ่าอ่าครับครับ
ครับมันให้ครับปืนพี่
เอาเหรอ คุณนึกว่าครับบ้าน อืม
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงรถไหม
ไหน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 
ไม่เห็นหรอ
ต้องรีบไปซื้อแล้ว
คนละรถ
โอ้ เกือบแห้งแล้วกูเจอเจอ
เจออะไรพี่แน่ใจนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมู
ไม่ไม่เมื่อกี้เสียงตูมตูมตูมเลยเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่ายิงอย่ายิง
อ๋อ เอาเสียง
โอ้ผมจะแตก ผมจะแตกผมจะแตกพี่ผมจะแตก
เอา อ๋ออ๋อ เออ
เออสวย
แตกว่ะ
สวย
เฮ้
ผมอยู่ก่อนผมจะแตก
พี่บอกเลยว่ามีเป็นไง
โอ้โห
ของจริง โหพี่ไม่ได้ฝาด
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง
อ๋อนู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยเอ้ยยิงอยู่
โอ้มีเกาะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ เอาว่ะ
ผมตามผมตาม
ตามเออพี่ไม่มีไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเกาะด้วย
โอ้โห เฮ้ยมันโดดมันโดด
เฮ้ยมีคนตามมีคนตาม มีคนตามมีคนอยู่ใกล้เราวัน
โอ้
มีคนอยู่ใกล้เรา
โอ้ ไม่ได้เล่นนานพี่ผมแตก
เอ้ยเอ้ยยิงอยู่
อยู่บนหัวพี่อยู่บนหัวพี่
ยิงสกุดอยู่ เออบนหัวกูเออเออยังไง
ว้า จ้าจ้า
เอาเอากูทำอะไรเนี่ยเอาเอาเอาอะไรอะไร
โอ้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะเล่นยังไงวะ
เออบอกไม่ได้เล่นนานกูเนี่ยไม่ได้เล่นเลยเอ้ย เอ้ยก็มาดิครับ
สวย
กูจะเอาฟิวโหดโดนยิงลูกซองเฮ้ยไหนวะ เอ้ย
อีกสองร้อยเมตร เฮ้ยมันเวียนพี่มันเวียนพี่
เออ เออโดนยิงลูกซอง
เฮ้ย
อือเอออือ
เอาว่ะ เอา
เกมอะไรวะเนี่ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยมีเต้นเจ๊เฮ้ย อู้อู้กดอะไรอ้าวกูกระตุกอีกแล้ว เอ๊ะ คลาสสิกโหคลาสสิกศาสตร์
โดนไหนพี่โดนไหน
โดดล่ม ลงมันลงไงให้เร็วเนี่ยลงกูโดดลงเลยได้ไหมเนี่ยมันช้าจังวะ
เอียงเอียงซ้ายเอียงขวา
เฮ้ยมันลงมันลงตรงนี้
อ๋อเหรอ
ข้ามาเพื่อตีเจ้า
ข้างบนข้างบน
ใช่ใช่ข้างบนข้างบน เฮ้ยข้างพี่ข้างพี่เออเออมันซ้ำมันซ้ำเออเอามันเอ
พี่ไปหาพี่แล้ว เฮ้ย
อเจอ
ปืนอะไรวะเนี่ยจะไปยิงยากจังวะ
เออ ยังไงยังไงก็มาดิครับเฮ้ย เฮ้ยแบก carry carry อ้าวตายแล้วเหรอนะ อ๋อน็อกคือมันน็อก
โอ้โอ้
เออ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 วาง
โอ้ วางวางไงวะ
มาแล้วมาแล้วเอาแตก เออ
โอ้ มันแรงกว่า
เฮ้ยทำไมวันเวลหนึ่งแล้วอะทำไมพี่ยังไม่ขึ้นเวลสักเวลเลยเนี่ย
<chuckles> นำ quest เอา
โอ้ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่บนหัวมีโคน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 อะแบบดำๆเหนียวๆ
นี่มันคูณ อันนี้มีคนอันนี้มีคน
คบเด็กสร้างสะพาน
มีคนมีคน
ก็มาดิครับ
ปืนปืนพี่ปืนนี้ดี
เออ
มันยิงทีละนัดนะ
ปืนนี้เป็นปืนที่แบบใครเจอก็ต้องกลัวเนี่ย
ทำไมพี่
เพราะมันปืนขู่
ฮะเมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ไป เราต้องทำ ทำ
ทำอะไร
ทำอะไรเออวะนั่นสิกูทำอะไรวะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงมันยิง
ไปพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว เออ
เออ สแกนก่อน
เออจ้วงอืมซ้ำซ้ำต้องซ้ำเอาของ
ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ดี
ปืนนี้ดีปืนนี้ดี ปืนนี้ดี
มาคนเดียวนี่หว่า
ปืนนี้ดีปืนนี้ดี ปืนนี้ดี นี่กูหลุดไปเนี่ย
หึ
อ๋อยังอยู่
อ่าดูสิอ๋อพอดีผมกำลังทบทวนวิธีเล่นอยู่
มีทบทวนและมีทบดาบไหม
ฮะ
วงไกลไหม รายงาน
ไกล
แล้วเราควรไปอย่างไร โอ้ ไม่น่าถามเลย เอาไป เงี้ยเอ้ย
พี่ผมว่าเบาะนั่งมันก็มีให้พี่นั่งอยู่นะ
เงี้ย <laughs>
เฮ้ยมีคนอยู่
เฮ้ย
ข้างๆยิงมันยิงมัน
เออ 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 reloading เฮ้ยมันพังพังพัง เออ เออ
เออ
โดนเยอะเยอะ
เออ
เออ
เออโอ้โหไปเร็วจังวะ
เออ มันไหนจะพังวะ เออ
ไปยิงอะไรเนี่ย
นั่นดิ กระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออ เออ เออ
โอ้
เออ
โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลย
เออเออ เออ ลูกซอง <laughs> ทำไมรถมันไปอยู่ท่านั้นวะ party quest อะไรวะเนี่ย เออ มันมีให้ มันให้กูดื่มเลือดแต่กูยังไม่ได้ดื่มสักเลือดเลยเนี่ย เอ้ยดื่มสักสักเกาะเลยเนี่ย เกาะเกาะดื่มสักเต็มอะไรวะเนี่ย อ่า ให้ครับ ให้ครับ ให้ครับของอ่ะ อ่า
ครับ
นั่นแหละ อืม
อืมพี่ต้องไปเก็บน็อตแล้วพี่ก็เอามาคราฟกับปืน
โอ้ ที่เป็นวงดนตรีร้องแหกปาก
ผมไม่รู้จักว่ะ
Slipknot
วงไม่หลับไม่นอน
Slipknot คนละ Sleep
เขาจะด่าพี่นะ
ทำไมหรอ
เลเวลสอง
ถึงถึงจะเวลสองนะฮะ แต่ผมก็สามารถฆ่าคนได้นะฮะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไปเล่นมาเนี่ย
เอาว่ะ
บอกเลยว่าไม่เกินหนึ่ง
หนึ่งนาที
หนึ่งคิวอะไรวะเนี่ย ส่งอะไรมาให้กูเนี่ย
เฮ้ยผมมีเสียงคน
เฮ้ยเฮ้ยคนคนอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ โอ้โห มันมันนอนเนียน มันนั่งเนียนอะน็อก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 
กดอีกดอีเออ
เอ้ย
สวยพี่สวย
บอกแล้วอย่า อย่าเอากูเอากูเอากูแบกอืมยิงทิ้ง
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอชิว พี่เจอชิว พี่เก็บก่อน เฮ้ยเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอ ตูม ตูม
โอ้โห
<laughs> โรถคว่ำเลย เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
มาพี่มา
กำลังไปกำลังไป
โดน
มันอยู่ขวามันอยู่ขวา เอ้าหลัง
โอ้แหลกจังวะ
เออ เออหมดหมด
โอ้ยมันจะยิงทำไมวะเนี่ย
หมดหมดจังหวะนี้หมด เออ เอามันน็อกก่อนเมื่อกี้ นั่นปืนมันดีจังวะวัน
ไม่ใช่เป็นไรอะ
อ่าปืนกล
ไหนไหน
เนี่ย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 
ปืนนั้นมันไม่ค่อยดีอะพี่มันเพิ่งอัพเข้ามาใหม่
โอ้ เฮ้ยแรปเปอร์
ที่เป็นนักร้อง
นั่นมันแรปเปอร์
เอ้า
เฮ้ย สุดๆไปเลยฮะเอาว่ะพี่ได้ไปสอง kill แล้ว
ผมได้ไปห้าคิวแล้วพี่
โอ้ ใครคิวน้อยชนะ
โอ้โห เป็นผมไปแข่งกับพี่แล้ว
<laughs> เงี้ย เฮ้ยรถลอยน้ำ เย่ โอ้ย
น้ำลอย
เย่ อย่างชอบอะครับแบบนี้สิรถที่พี่อยากขับอะ
โอ้
มันต้องแบบ
อะไรวะเนี่ย
รถลอยน้ำอะ เฮ้ย คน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 
พี่มานี่พี่มานี่
ไปไหนไปยังไงอะพี่ออกไปไม่ได้
ไม่เห็นวีเลยพี่
เมื่อกี้ยินเสียงอะตอแตะตอแตะเมื่อกี้ เน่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 
พี่คิดวิน
เสียงอะไร
ไหน
เมื่อกี้ลูกซองระยะไกลได้ตัวนี้
ไม่ได้
โอ้ เอามันไม่ใช่สโคปอะไรเนี่ยมันคืออะไรอะอัดแก๊สเหรอ เออ
อ๋อยิงไม่โดน
เออโดนโดน เออ เออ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  อืม เอาว่ะเจ็ดเย่เอาว่ะโหดเกินโหดเกิน
เออ
เออแตก
โอ้โห โอ้โห
ไปไหนล่ะ
มานี่ เป็นแล้วแหละ
เฮ้ยนี่ไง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 
ไหนไหน ใช่เหรอไหนวะเอ้ยผม ไหนวะ
เห็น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  ไปไหนแล้ววะ
ไหนอะ ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้เห็นหัวแวบๆเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้
สองสองสองเห็นสองเห็นสอง ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยวะ
แตกแตกแตก
เออสวยสวย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีอีกมีอีก ทางเพื่อนทางเพื่อนทางเพื่อน อุ้ยหลบ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมีอีกมีอีก
โอ้โอ้เยอะเยอะ โอ้โอ้โอ้เออ มัน
มันบินหนีไปแล้วโอ้ยผมโดนตบผมโดนตบ
มัน เออมัน everywhere มัน
โอ้
everywhere มาก มัน everywhere มาก
โอ้โหตบแรง
เยอะเยอะโอ้โหโอ้โหมันโอ้โหมันมันมันเซียนมันเซียนมัน craft เก่ง
อ่า
มัน craft เก่งเออเพื่อนแบก แบกกลับมาเพื่อน
โอ้ผมจะแตกแล้วพี่ผมจะแตกแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่พี่แตกแล้วพี่แตกแล้วเออ
โอ้ผมโดน ผมโดนตบออกนอกวง พี่ผมอยากอวดพี่ว่ะ <chuckles>
โอ้โห
ยังยัง
โอ้ยังอ่ะ
<chuckles> พี่ดูเลยพี่
ตัวละครในเบนเทนอะไรตัวเนี้ย
<chuckles> ตัวอะไรวะ
บิ๊กชิว